สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบง่ายๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกบัวมาริสานะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว เก้าสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรจำนวนสองเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว เก้าสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรนะคะ แบบนี้ นะ แล้วพับตรงกลางนะคะ ให้เป็นมุมแบบนี้ ค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งจับมา เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมาแบบนี้ นะคะ รวบเข้ามา นี่ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ นี่ค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ ปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไป แบบนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานนะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้แบบนี้ นะ ต่อมานะคะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนแบบนี้ นี่นะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นสุดท้ายค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้นะคะ ต่อมานะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งนี้ เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามไปแบบนี้ นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ นะคะ พลิกริบบิ้นกลับมาด้านนี้ จับขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะนับหนึ่งสองสามสี่ห้านะพาดข้ามห้าเส้นมาค่ะนะคะ จับพาดข้ามห้าเส้นมานะคะพาดข้ามห้าเส้น เราลงเส้นนี้นะพอเราพาดข้ามห้าเส้นเราจะเหลือริบบิ้นห้าเส้นนะคะอยู่ด้านบน นี่ค่ะ เราจะจับริบบิ้นเส้นนี้โค้งมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปในรูนี้ นะคะ เส้นถัดมาค่ะจับโค้งมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง นะคะ เส้นถัดมาจับโค้งมาเรารูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นี่ค่ะ จับโค้งมา หาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สี่มา เส้นสุดท้ายค่ะจับโค้งมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งนะคะทะลุรูที่ห้า แบบนี้ นะ จับตะแคงด้านนี้ค่อยๆดึงค่ะดึงไล่มาทีละเส้นนะคะ ดึงทีละเส้นนะคะดึงไล่ทีละเส้นให้กระชับเลยนะคะ นะคะ นี่นะคะพอเราได้แบบนี้นะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะเสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปนะคะหนึ่งสองสามนี่นะ สอดลอดสามเส้นไปแบบนี้ นี่ค่ะสอดลอดสามเส้นไป นี่ค่ะ ได้แบบนี้ นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ กลับมาด้านนี้ เราก็จับริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะนี่ค่ะ พับลงมานะ ปิดเป็นกลวยแบบนี้ นะคะ ปิดเป็นกลวยเหมือนกลีบบัวนะคะเหมือนเราทำกลีบบัวนะ สอดลงมาในรูนี้ นี่ค่ะค่อยๆประคองนะคะประคองริบบิ้นนะใช้นิ้วชี้ประคองมากับแบบนี้ นี่ค่ะดึงมาเราก็จะได้กลีบแบบนี้ โค้งๆแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จับมาด้านนี้ พับลงมาบิดเป็นกลวยมาแบบนี้ นะคะ สอดลงไป นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ เราก็จะจับริบบิ้นขึ้นมานะคะ ตัดเส้นนี้ออกมา พับขึ้นด้านบนค่ะ แล้วก็พับลงมาด้านล่างแบบนี้ นะคะแล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ พับขึ้นด้านบนพับลงมาด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับนะคะ พับสอดขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ แล้วก็เปิดเส้นออกมา พับริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ ปิดเป็นกลวยแบบนี้นะคะ สอดลงไป นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนนะคะ ทุกเส้นเลยนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะคะ ต่อมานะ ต่อมาเราก็จะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ จำนวนสองเส้น ที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ สอดขึ้นไป นี่ค่ะ นี้เลยนะคะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ พับมาด้านนี้ค่ะ มันเป็นกลวยแบบนี้ นะ สอดเข้าไป นะ ดึงมา พับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ พับมาด้านนี้ ผูกกลวยมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนี้กลับขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง อีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ สอดขึ้นไปเหมือนกันเลย นะ เสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนี้นะคะขึ้นไป นี่ค่ะตัดปลายริบบิ้นทิ้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดอกบัวมาริสานะคะสวยๆของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ